สวัสดีครับพบกับช่องพากินพาเที่ยวในฟินแลนด์ครับวันนี้จะพามา เที่ยวชมนะครับ อีเวนต์กลางแจ้งนะครับที่จัด เริ่มวันนี้วันแรกครับ จะเป็นบูธ ขายไวน์ขายเครื่องดื่มต่างๆครับที่หน้าโบสถ์ขาวฟินแลนด์ครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ นี่ครับ เริ่ม เดือนนี้ครับวันที่หนึ่ง ถึงวันที่สามสิบเดือนแปดนะครับรวมๆสองเดือนครับ นี่ครับแผนผังแต่ละร้านครับ จัดโดยที่ของเมืองครับ Helsinki ครับ นี่ครับแผนผังร้านก็จะมี บูธอาหารบูธ เครื่องดื่ม นี่ครับเดี๋ยวพาชมครับ นี่ครับ เข้าฟรีครับเข้าชมฟรีเข้า ไม่มีบัตรผ่านประตูครับ นี่ครับก็จะมีห้องน้ำบริการที่ล้างมือครับ นี่ครับ มีกระดาษ ห้องน้ำ นี่ครับก็จะมีลานให้นั่งดื่มรอบๆหน้าโบสถ์ขาวเลยครับ นี่ครับ นั่งชมบรรยากาศ หน้าร้อนครับ อากาศดีครับวันนี้ ไม่ร้อนมากครับ เปิดวันแรกครับ เวลานี้ เที่ยงกว่าครับคนก็ยังไม่เยอะครับ นี่ครับบูธต่างๆก็ยังไม่ได้มาเปิดเต็มที่ครับ จะมีคนเข้าคิวรอ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศนั่งดื่มกลางแจ้งสบายสบาย จัด โต๊ะไม่ติดกันครับ นั่งห่างๆ ชมบรรยากาศโบสถ์ขาวสวยงามครับ ก็ยังไม่คลึกครื้นเท่าไหร่ครับเปิดวันแรก เป็นเวลากลางวันด้วยครับตอนเย็นน่าจะเยอะครับเปิด ถึงห้าทุ่มเลยครับ บรรยากาศนั่งดื่มชิวๆกันครับกาแฟของว่าง มีหมดครับ อาหารสแน็คต่างๆ เบียร์สด นี่ครับเปิดสองเดือนเลยครับ มานั่งชมบรรยากาศกันได้ครับ จิบไวน์เบาๆชิวๆกัน ลานหน้าโบสถ์ขาวครับ Senate Square ที่เขาเรียกกัน ไม่จำกัดอายุครับพาลูกพาหลานเข้ามานั่งได้หมด นี่ครับห้องน้ำก็จะมีสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็มี สะดวกครับ การเดินทางสะดวก อยู่ใจกลางเมืองเลยครับ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญครับ หน้าโบสถ์ขาวที่ Helsinki ฟินแลนด์ครับ วันนี้วันแรกครับ นี่ครับก็จะมีแต่ง ต้นไม้ร่มรื่น วันนี้แดดไม่แรงครับวันนี้ นี่ครับ บรรยากาศ จิบเบียร์เบาๆมีเพลงให้ฟังด้วยครับ นี่ครับชมบรรยากาศโบสถ์ขาว แหล่งเช็คอินยอดนิยมที่ Helsinki ครับ อีเวนต์จัดที่นี่ครับ จัดสองเดือนครับเริ่มวันนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมถึง สามสิบ สิงหาเลยครับ หน้าร้อนครับมีเฉพาะหน้าร้อนครับ นี่ครับบรรยากาศอีกด้านหนึ่งครับ ถ่ายจากด้านนอกครับเมื่อกี้เข้าไปข้างในครับ นี่ครับก็มีป้ายคำเตือน ไอจาม ใช้กระดาษ นี่ครับทาง รถรางผ่านครับ สายเจ็ด จากสถานีรถไฟมาเลยครับ นี่ครับตกแต่งด้วยต้นไม้สวยๆ นี่ครับชัดๆโบสถ์ขาวครับ บรรยากาศโดยรอบ กลางแจ้งนั่งจิบกาแฟจิบเบียร์ ไวน์เบาๆครับ อากาศดีครับ นี่ครับก็มีเท่านี้ครับ โบสถ์ขาว ที่ฟินแลนด์ตอนนี้ก็โคโรนาก็ลดลงแล้วครับ การติดเชื้อ เมื่อวาน ติดห้าคนครับเมื่อวาน เลขตัวเดียวครับ ครบหนึ่งเดือนที่ รัฐบาล คลายล็อกดาวน์ครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจก็กลับมาคึกคักเหมือนเดิมครับ ร้านอาหารก็เปิด ได้เต็มที่แล้วครับ นี่ครับพาชม บรรยากาศ ช่วงบ่ายๆนะครับวันนี้บ่าย อุณหภูมิ สิบแปด องศาประมาณครับ เดี๋ยวก็ต้องจะขอจบคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องไปทำงาน ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยครับ ที่ Facebook ช่องพากินพาเที่ยว ที่ฟินแลนด์นะครับ ที่ฟินแลนด์ ขอบคุณที่รับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม นี่ครับบรรยากาศ ลาแล้วครับ ให้ชมอีกรอบครับ สวัสดีครับ